ชาละวันหยกขาวแสนชัยยิมครับ
ฝากถือ ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
หยกขาวแสนชัยยิมครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีสิงห์ดำครับ
พวกในค่าย
ก็หยกชัยครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม 9
เราสูงเท่าไหร่ครับ
น่าจะ160ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
60แบบ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ในครับ
นี่เป็นชาละวัน
แล้วอย่างวันนี้
เดินบูครับ
เจอกับสิงห์โดมทองอีกครั้ง
เราเจอสิงห์โดมทอง
ครับผม
ไฟต์ที่สอง
ใช่ครับ
ไฟต์แรกนี่เสมอกันมา
ที่แล้วนี่เสมอกันมาครับ
เสมอกันครับ
ค้านสายตาหรือว่าไง
น่าใช่ครับ
น่าจะชนะเขาหรือว่ายังไง
ก็สูสีครับก็จะมาตัดสินรอบ
ถ้าเรามองอ๋อ
ในมุมมองเราคิดว่าเราชนะไหม
นี้ครับ ก็น่าจะชนะอยู่ครับ
แล้ววันนั้นเวทเท่าไหร่
123เหมือนเดิมครับ
ก็เวทนี้เลย
ครับผม
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ซ้ายครับแข้งซ้ายครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เดินชิดๆนะครับติด
ก็อ๋อคือให้เร็วกว่าไฟต์ที่แล้ว
ครับ ครับผม
แล้วอย่าง ไฟต์ที่แล้วนี่เรามาเดินห่างไปหรือว่าไง
เดินห่างไปครับช้าไปหน่อยครับ
อ๋อช้าไปหน่อยนึงแต่ไฟต์นี้มาเร็วขึ้น
ครับผม ใช่ครับ
แล้วมีอะไรเสริมเข้ามาไหมอาวุธ
ศอกครับมัดเท้าเข่าศอกหมดเลยครับ
อ๋อวันนี้เสริมมาครบถ้วนเลยทุกอย่าง
ใช่ครับ
นี
ครับ
ต้องเฟ้นแล้วเนาะ
่ เป็นคู่ที่สี่นะ
ใช่ครับ
เรา
ศึกเชฟบุญธรรมภาคที่สองครับ
ต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ150ครับ
150ไฟต์ได้เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไร
ครับผม
เนื้อตัวนะครับ
ครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ชาวบุรีรัมย์ครับแล้วทุกจังหวัดเลยครับช่วยเชียร์ชาละวันหยกขาวแสนชัยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับแจ้งเกิดได้ครับ
วันนี้ต้องแจ้งเกิดแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ช่วงหลังแพ้มากี่ไฟต์
เราคุมมาหมดทั้งหมดกี่กิโลเนี่ยวันนี้ไฟต์นี้คุมมาน้ำหนัก
คุมมาประมาณ4 โลครับ
4 โลได้เนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย
ครับผม